เศษผักที่ไม่ใช้นี่ก็จะเหลือแล้วก็ได้เอาไปทิ้งนะคะ
ขยะมันไม่ค่อยเป็นระเบียบ
จะมีกลิ่นแล้วก็ขยะจะเยอะ
ทุกวันนี้ปัญหาขยะก็เป็นปัญหาระดับชาตินะคะอำเภอลืออำนาจของเราเองนะคะก็เล็งเห็นความสำคัญที่จะแก้ไขปัญหาขยะในตรงนี้นะคะซึ่งเดิมแล้วเราก็จะนำขยะไปทิ้งที่ดงสีบูตำบลไก่คำอำเภอเมืองของจังหวัดอำนาจเจริญนะคะซึ่งหลายๆอบทนะคะหลายๆแห่งก็ไปทิ้งที่นั่นทีนี้มันเกิดปัญหาตรงที่ว่าทุกอบทนำขยะไปทิ้งนะคะทำให้เกิดปัญหาขยะล้นเกิดปัญหาชาวบ้านร้องเรียนนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสะอาดเรื่องของแมลงวันเรื่องของกลิ่นต่างๆนะคะเมื่อเรามาเห็นเครื่องคัดแยกขยะตรงนี้นะคะซึ่งสามารถที่จะแก้ไขปัญหาในการลดปริมาณขยะได้รวดเร็วนะคะเราจึงตอบรับในเครื่องนี้เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาให้ชุมชนของเราเป็นชุมชนที่น่าอยู่ลดปริมาณขยะได้อย่างรวดเร็วค่ะ
ขยะของตลาดเรานะคะ ก็จะอยู่ที่ ประมาณ 100 กิโลหรืออาจจะมากน้อย แต่ละวันไม่เท่ากันจะขึ้นอยู่กับผู้ที่มาจับจ่ายใช้สอย ซื้อของนะคะ สำหรับตลาดของเรานะคะ จะเปิดตั้งแต่ตี 5จนถึง 2 ทุ่มนะคะ บางครั้งอาจจะถึง 3 ทุ่มค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องขยะในตลาดสดเทศบาลตำบลอำนาจนะคะ เราแยกขยะนะคะ คือขยะทั่วไป ขยะอินทรีย์ ขยะที่ย่อยสลายได้ของตลาดสดเทศบาลตำบลอำนาจ โดยการคัดแยกของพ่อค้าแม่ค้า และก็ผู้ มาจับจ่ายซื้อของใช่ไหมคะ ปริมาณขยะของเรานี้คือ100กิโลต่อวันนะคะในส่วน100กิโลต่อวันนี้ก็คือทีมงานเรากำจัดโดยการเอาใส่เครื่องทั้งหมดนะคะ ออกมามันก็จะเป็นปุ๋ยสำหรับดินหรือปุ๋ยที่ออกมาเราก็เอาไปให้ประชาชนในการที่จะไปทำด้านการเกษตรนะคะ หรือไปใส่ต้นไม้นะคะ
ค่ะก็อยากขอบคุณทางปกครองอำเภอลืออำนาจนะคะท่านนายอำเภอ ท่านมองเห็นปัญหาของเทศบาลเรานะคะ เรื่องขยะ ซึ่งมีมากนะคะ ในการกำจัดขยะก็จะ มีต้นทุนที่สูงนะคะ ท่านก็ได้มอบสิ่งดีๆให้พวกเรานะคะ แล้วในส่วนที่ได้ประโยชน์สูงสุดก็คือจะเป็นชาวบ้านนะคะ เป็นชาวบ้านของพวกเรา ได้ปุ๋ยนะคะ ลดต้นทุนในการ ปลูกผักในการปลูกข้าวนะคะ จะได้นำส่วนนี้ไปใช้ค่ะ ก็ต้องขอบคุณทาง ท่านนายอำเภอค่ะ
ครับจากการเห็นปัญหาในการกำจัดขยะอินทรีย์ เรามองเห็นว่าควรมีการกำจัดขยะอินทรีย์อย่างถูกต้องเพื่อลดมลพิษ ลดปัญหาเรื่องกลิ่นเรื่องของแมลงครับ เครื่องนี้ทำงานหลัก2ส่วน คือส่วนที่ 1 การบดย่อย เศษอาหารให้เป็นขนาดเล็กลง 2 คือการหมักเศษอาหารให้เป็นดินอินทรีย์ภายใน 24 ชั่วโมง มีการทำงานร่วมกันทั้งของเครื่องและใช้จุลินทรีย์ซูเปอร์แบคซึ่งวิจัยโดยคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ครับ เครื่องนี้ถ้าดูแลได้อย่างถูกต้องสามารถใช้งานได้เกิน 10 ปีครับ ทางบริษัทมี call center โดยเบอร์ call center จะติดตั้งที่หน้างานทุกแห่ง สามารถโทรแจ้ง call center โดยจะมีช่างเข้ามาดูแลภายใน 48 ชั่วโมงครับ ระยะเวลาประกันเครื่องระยะเวลา 1 ปีครับ เครื่อง Bio Axel นี้สามารถตอบโจทย์ในการกำจัดขยะอินทรีย์ได้อย่างถูกต้อง ช่วยลดมลพิษ แล้วก็ยังได้ดินอินทรีย์ที่ชาวบ้านสามารถนำไปใช้ปลูกพืช ช่วยส่งเสริมด้านการเกษตรด้วยครับ
เครื่องใช้งานไม่ยากครับ เพราะตัวเครื่องเป็นระบบอัตโนมัติ และทางบริษัทได้ทำการจัดอบรมการใช้งาน ให้ครับ การดูแลรักษาไม่ยากครับ แค่ทำความสะอาดเบื้องต้น และพ่นสารเคลือบกันสนิม
พอมีเครื่องก็ลดขยะได้เยอะ ตลาดก็สะอาด
ดีหลายอย่างครับ เพราะว่ามันไม่มีกลิ่นเหม็น แล้วก็ขยะก็ไม่ต้องเอาไปทิ้งที่อื่น เป็นระเบียบเรียบร้อยดี
หลังมีเครื่องนี้มาก็ดีค่ะ เพราะว่าเศษผักเศษอาหารที่เหลือก็จะ ได้เอาไปทำปุ๋ยก็ดีกว่าเดิมมากเลยค่ะ
ก็ดูสะอาดขึ้นครับ เป็นระเบียบเรียบร้อย
หลังจากมีแล้วก็สะอาดขึ้น ไม่ค่อยมีกลิ่น
ลดขยะที่เราทิ้งเรี่ยราดนะคะให้เกิดประโยชน์แบบว่า ใช้ประโยชน์ได้
เดี๋ยวนี้มันดี รู้สึกว่าสะอาดชอบค่ะ